สวัสดีครับ คณะอาจารย์และว่าที่บัณฑิตสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ วันนี้ดีใจมากๆฮะแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้มากล่าวปัจฉิมนิเทศให้กับทุกๆคนฮะแล้วก็ขอโทษนะฮะที่ไม่มีโอกาสได้ไปด้วยตัวเองด้วยสถานการณ์ฮะและผมเชื่อว่าการปัจฉิมนิเทศครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในโลกเลยนะฮะที่เราปัจฉิมนิเทศผ่านจอกันแบบนี้ครับเพราะเหตุการณ์ฮะโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้คือการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าจะเริ่มต้นแล้วก็จบยังไงกับโควิด สิบเก้า นะฮะก็อยากจะพูดกับน้องๆว่าที่บัณฑิตทุกๆคนอยากจะเล่าให้ฟังฮะถึงเรื่องราวที่อาจจะต้องน้องๆจะต้องเจอนะฮะผมมีทั้งข่าวดีและก็ความจริงที่จะเกิดขึ้นฮะหลังจากที่น้องๆเป็นบัณฑิตและการที่เราจะเข้าสู่การทำงานฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งฮะสี่ปีกว่าที่น้องๆทุ่มเทมาน้องเรียนจบแล้ววันนี้แต่ชีวิตจริงก็จะเริ่มต้นเข้าสู่วัยทำงานครับความจริงที่เกิดขึ้นและข่าวดีที่เกิดขึ้นก็คือว่าน้องๆเกิดในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงที่สูงมากหรือเรียกว่ายุคของ exponential นะฮะทุกๆอย่างเติบโตเปลี่ยนแปลงรวดเร็วได้อย่างทวีคูณฮะโอกาสเป็นของน้องๆทุกคนความสำเร็จเกิดขึ้นกับน้องๆทุกคนได้เพราะเทคโนโลยีทุกวันนี้ทำให้เราสามารถมีช่องว่างมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ครับสิ่งที่น้องๆกับผมอาจจะเหมือนกันก็คือว่าผมจบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฮะในยุคที่เป็นฟองสบู่แตกที่หลายคนบอกว่าเป็นยุคที่แย่ที่สุดยุคหนึ่งฮะวันนี้ฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องๆสำเร็จการศึกษาในวันที่เกิดโควิด สิบเก้า นะฮะนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้การว่างงานณตอนนี้ข้อเท็จจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยณวันนี้ฮะ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม อัตราการว่างงานของคนไทยว่างงานประมาณ แปดล้านห้าแสน คนนะฮะ และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นว่าวันที่น้องๆจบในปีนี้จะมีแรงงานว่างถึงเกือบ สิบ ล้านอัตราครับธุรกิจเกิดขึ้นใหม่ธุรกิจที่มีอยู่อาจจะต้องปิดตัวลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมผ่านในยุคปี สี่สิบ มายุคที่มีทั้งคนที่ไม่ยอมแพ้และอีก สามสี่ ปีที่ผ่านมาเขาบอกไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนำความสำเร็จมาสู่เขาผมก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนฮะณวันนี้ฮะแม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตามยังมีโอกาสเกิดขึ้นกับน้องๆเสมอครับและน้องๆที่อายุ ยี่สิบ วันนี้ฮะน้องคือความฝัน น้องคือความหวังน้องคือกำลังของชาตินะฮะเป็นผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศของเราฮะมีสามเรื่องที่อยากจะบอกน้องๆนะฮะเผื่อน้องๆเนี่ยจะไปปรับปรุงแล้วก็ใช้ในการทำงานของน้องๆฮะเรื่องแรกฮะ New Normal ฮะนั่นหมายความว่าพอมันเปลี่ยนแปลงแบบนี้การเปลี่ยนแปลงจะเป็นสัจธรรมหนึ่งของโลกฮะยอมรับกับทุกการเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เราต้องปรับตัวด้วยความรวดเร็วฮะขอให้น้องๆฮะเติมความรู้อยู่เสมอ หา new skill เติมทักษะให้ตัวเองอยู่เสมอนะฮะนี่คือสิ่งที่ทำให้น้องสามารถที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคตนะฮะเรื่องที่สองนะฮะอดทนรอคอยกับความสำเร็จครับคำว่าอดหมายความว่าอดในสิ่งที่อยากได้และทนรอคอยกับสิ่งที่เราไม่อยากทำนะฮะผมเองฮะมีโอกาสได้เจอกับน้องๆหลายคนในการ on tour ในช่วงสามปีที่ผ่านมาได้พบกับนักศึกษาก็หลายหมื่นคนนะฮะหลายคนถามว่าพี่คะหนูทำคอนเทนต์มาตั้งหลายคอนเทนต์แล้วทำไมยังไม่สำเร็จพี่คะหนูทำธุรกิจมาแล้วตั้งสามเดือนถึงหกเดือนทำไมยังไม่สำเร็จนั่นหมายความว่าคนที่เราเห็นเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จที่เราพบเจอนี่นะฮะถ้ามันเป็นภูเขาน้ำแข็งเนี่ยเราอาจจะเห็นความสำเร็จเขาที่บนยอดเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองแต่ข้างล่างเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างมาที่เราไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาครับ ทุกๆอย่างบนโลกนี้หลายๆอย่างต้องใช้เวลาก็เลยอยากให้น้องๆนะฮะเพิ่มทักษะในการที่เราจะสามารถอดและทนและรอคอยกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นให้ได้ครับตอนแรกผมเองก็ไม่ค่อยทราบแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้สักทีเดียวนะฮะแต่พอการเวลาชีวิตได้ผ่านพ้นไปก็ขออนุญาตเล่าเรื่องนี้ให้น้องๆฟังแล้วกันนะครับตัวผมเองฮะมีโอกาสได้เป็นพิธีกรตอนเรียนอยู่มหาลัยปีสี่ฮะการเป็นพิธีกรสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่าช่องทีวีแต่ก่อนนั้นน่ะมีเพียงแค่ สี่ถึงห้า ช่องเท่านั้นโซเชียลมีเดียไม่มีฮะการจะเป็นพิธีกรได้เนี่ยต้องให้ช่องและรายการเป็นผู้เลือกเราเท่านั้นและเราต้องเสนอตัวเองฮะหรือบางทีเขามาพบเจอเราในที่แปลกๆเราถึงจะสามารถเป็นพิธีกรได้การเป็นพิธีกรสมัยก่อนเนี่ยออกกองครั้งหนึ่งฮะมันใหญ่มากๆนะมีคนประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ คนเพราะว่าอุปกรณ์แต่ก่อนนั้นกล้องตัวก็ใหญ่มากสถานีก็ค่าเช่าเวลาแพงมากและการที่เป็นข้อดีของการเป็นพิธีกรเนี่ยทำให้เราสามารถได้เดินทางไปในที่ต่างๆซึ่งเด็กสมัยก่อนเนี่ยเด็กมหาลัยโอกาสที่เราจะได้ขึ้นเครื่องบินหรือการไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะเพราะฉะนั้นการเป็นพิธีกรนอกจากได้เงินแล้วเนี่ยจะได้ประสบการณ์และมันเป็นเรื่องที่การเข้าถึงยากมากๆการเป็นพิธีกรตอนนั้นมีพิธีกรสามคนมีผมมีคุณติ๊กเจษฎาพรนะฮะคุณตั้นพิเชษชัยผลดีเป็นพิธีกรนะฮะตัวเองตอนนั้นคิดเอาเองว่าตัวเองหล่อกว่าพี่ติ๊กหล่อกว่าพี่ตั้นด้วยนะฮะนั่นหมายความว่าทำให้ผมเองเนี่ยไม่พัฒนาตัวเองฮะไม่เข้าใจว่าการเป็นพิธีกรเนี่ยคืออะไรทำให้ผมถูกถอดจากการเป็นพิธีกร ถามว่าเสียใจไหมครับในการการถูกเลิกจ้างจากการเป็นพิธีกรต้องตอบว่าเสียใจและก็เสียฟอร์มมากๆเลยฮะเราก็พยายามจะเอาตัวเองฮะกลับมาเป็นพิธีกรในหลายๆครั้งในหลายๆรายการเอาตัวเองไป casting ในที่ต่างๆแต่เขาก็ไม่จ้างฮะตอนนั้นไม่รู้ว่าอดทนหรือเปล่าเราก็กลับมาดูว่าตอนนั้นน่ะเราพลาดณตรงไหนสิ่งที่ผมพลาดก็คือว่า ผมไม่เข้าใจว่าหน้าที่ของพิธีกรคืออะไร ผมไม่เข้าใจว่าทีมงานที่ออกกองเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง ผมไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของพิธีกรในการสื่อสารหรือการท่องสคริปต์คืออะไร ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยครับทำให้เราไปเรียนการแสดงฮะ เรียนการพิธีกร เรียนการเล่าเรื่อง แล้วก็ใช้เวลานะฮะอยู่ ห้า ปีฮะในการที่จะอดทนในการที่จะกลับมาเป็นพิธีกรอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้สวยงามฮะ เพราะไม่มีคนจ้างฮะผ่านมาถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผมใช้เวลา ห้าถึงหก ปีนะฮะในการที่จะจ้างตัวเองมาเป็นพิธีกร เพราะตอนนั้นช่อง ยู บี ซี เขามีการเสนอว่าอยากจะให้มีผู้ผลิตรายการที่เป็นผู้ผลิตที่เป็นคนไทยเป็น local production ผมก็เลยเสนอรายการทีวีที่เราอยากจะทำและเสนอตัวเองเป็นพิธีกร ผมใช้เวลา หก ปีฮะอดทนแล้วก็รอคอยในการได้กลับมาเป็นพิธีกร ตอนนี้ สิบ กว่าปีที่ผ่านมาก็ได้ทำในอาชีพที่เรารักฮะก็อยากจะบอกน้องๆฮะตอนนั้นผมใช้เวลา หก ปีในการอดทนที่จะกลับมาเป็นพิธีกรอีกครั้ง ถ้าตอนนี้ฮะน้องๆ ถ้าออกไปแล้วยังหางานไม่ได้ น้องๆ ยังทำธุรกิจแล้วยังไม่สำเร็จ หรือน้องๆ มีเป้าหมายความสำเร็จที่ตั้งเอาไว้ แล้วยังไม่ได้ภายในเวลาเพียงแค่หลักเดือนหรือหลักปี ไม่เป็นไรฮะ บางทีเวลาเนี่ยมันเป็นส่วนผสม มันเป็นสูตรของความสำเร็จที่น้องๆจะเดินถึงฮะ ขอให้มีความคิดและทักษะที่เข้าใจว่าความสำเร็จนั้นบางทีมันมีระยะเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องอดทนที่จะรอมันได้นะฮะ และสูตรที่สามนี่นะ ทักษะที่สาม การที่จะอดทนได้จำเป็นต้องใช้เรื่องนี้ครับ ทักษะในการขจัดความคิดเชิงลบที่มีต่อเป้าหมายของเราครับ พอตอนนี้ฮะ น้องสไลด์มือถือ หรือน้องดูทีวี หรือน้องดู YouTube หรือน้องดู Facebook เป้าหมายที่น้องวางเอาไว้เนี่ย มันมีสิ่งที่ทำให้น้องๆเนี่ยท้อใจตลอดเวลาครับ โดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า ข่าวออกมาว่าตอนนี้อัตราการว่างงานสูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ธุรกิจที่พังขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจที่ติดลบขึ้นเรื่อยๆ หรืออะไรหลายๆอย่างที่มีคนมาบอกว่าน้องทำไม่ได้ น้องไม่สามารถทำได้ หรือเป้าหมายที่น้องวางเอาไว้เนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ อันนี้ฮะคือทัศนคติเชิงลบที่จะเกิดขึ้นต่อเป้าหมายของน้อง จำไว้นะฮะ ทักษะเอาชนะความคิดเชิงลบที่มุ่งสู่เป้าหมายของน้องเอง น้องต้องให้ความมั่นใจกับตัวเองฮะว่าน้องสามารถทำได้ น้องต้องให้กำลังใจในทุกๆวันฮะ ถ้าน้องกลับบ้านไปแล้วมีหลายคนบอกว่าน้องไม่คู่ควรกับความสำเร็จที่น้องตั้งเป้าหมายไว้ นอนแล้วตื่นขึ้นมา ขอให้มีพลังมี passion เหมือนเกิดขึ้นใหม่ทุกๆครั้งนะฮะ ขอให้น้องมีเป้าหมายใหม่ทุกๆครั้งในทุกๆวันที่เราลืมตาขึ้นมาฮะ น้องก็จะสามารถขจัดความคิดเชิงลบอันนี้ที่จะเกิดขึ้นกับตัวน้องๆได้ เพราะน้องคือกำลังสำคัญของประเทศชาติในวันข้างหน้านะฮะ น้องลองดูฮะ คนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นในรายการอายุน้อยร้อยล้าน ตอนที่ผมเริ่มต้นทำรายการ มีคนบอกผมว่าจะมีเด็กไทยสักกี่คน จะมีนักธุรกิจรุ่นใหม่สักกี่คนที่มียอดขายร้อยล้าน มาออกรายการของเราได้ เก้า ปีที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้พบกับคนรุ่นใหม่ ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คนที่เขาสร้างธุรกิจด้วยตัวเอง แล้วเขาสามารถทำยอดขายได้เกินร้อยล้าน เป็นตัวตอกย้ำที่บอกน้องๆทุกคนนะฮะ ไม่ว่าน้องทุกคนจะเกิดขึ้นที่ไหน จังหวัดอะไร พื้นฐานครอบครัวเป็นอย่างไร น้องๆทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าทุกคนมุ่งมั่นพอนะฮะ วันแรกที่ผมทำรายการ สถานี ผู้บริหาร ลูกค้า เพื่อนๆ หลายๆคน หรือเพื่อนๆในวงการพิธีกรบอกว่า มึงไม่สามารถที่จะหาแขกรับเชิญมารายการได้สักกี่คนหรอก แต่ตอนนี้ฮะจำนวนแขกรับเชิญ ห้าร้อย กว่าคนเป็นตัวพิสูจน์ว่า คนไทยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แม้ว่าเขาจะเกิดขึ้นที่ไหนในประเทศนี้ เขาก็สำเร็จได้ถ้าเขามุ่งมั่นพอครับ และนี่คือ สาม ทักษะนะฮะ ที่ผมเชื่อว่าทั้ง สาม ข้อนี้น้องๆจะสามารถเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศนี้แน่นอนนะฮะ แต่ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดไหน แต่มีสิ่งหนึ่งฮะ ที่จะไม่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลฮะ ที่อยากจะบอกน้องๆคือความรักที่พ่อแม่มีต่อน้องๆทุกคน เรื่องนี้ไม่เปลี่ยนแปลงครับ พ่อแม่ของทุกๆคนฮะ ทุ่มเททั้งชีวิตทั้งความรักตลอด ยี่สิบ ปีนะฮะ ให้น้องๆสำเร็จในวันนี้ฮะ ผมเชื่อว่าน้องๆดีใจในความสำเร็จที่จบปริญญาตรีเท่าไหร่นะฮะ พ่อแม่ดีใจมากกว่าเราอย่างแน่นอน เพราะเขาอุทิศทั้งเวลาทั้งการทำงานทั้งทุกๆอย่าง ทุ่มเทกับน้องๆฮะ สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่และคิดว่าลงทุนและทุ่มเทมากที่สุด คือลงทุนให้ความรักและให้การศึกษาต่อน้องๆทุกคนนะฮะ อยากให้น้องๆทุกคนนะฮะ กลับไปฮะ สัญญากับผมอย่างหนึ่งได้ไหมครับ อยากให้น้องๆกลับไปกอดคุณพ่อคุณแม่ฮะ แล้วบอกว่าไม่ว่าข้างนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ความรักที่น้องมีให้กับคุณพ่อคุณแม่จะไม่เปลี่ยนแปลงเสมอครับ ไอ้โลกที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย ตัวน้องเองอาจจะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็กังวลใจไม่แพ้น้องๆครับ น้องในฐานะคนรุ่นใหม่ที่พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นฮะ อยากให้น้องๆไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าต่อจากนี้ไปฮะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วง น้องๆจะเป็นคนดูแลคุณพ่อและคุณแม่เอง เวลานี้เป็นเวลาของน้องๆที่จะกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ และจะกลับมาสร้างการเปลี่ยนแปลงขึ้นในประเทศของเราครับ สุดท้ายฮะ ขอให้น้องๆทุกคนฮะ ประสบความสำเร็จ ขอให้น้องๆทุกคนพร้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับน้องทุกๆคนในโลกที่เปลี่ยนแปลง และพร้อมรับความสำเร็จของน้องๆทุกๆคนครับ